สามีตีตราจบไปนะครับ
ค่ะ
มาด้วยอย่าลืมฉันแทนแล้วคืนนี้ก็จะได้ชมกันนะครับ แสดงความคิดเห็นสักนิดนะครับกับละครเรื่องนี้อย่าลืมฉันครับ
ค่ะส่วนละครเรื่องสามีตีตรานี่เรียกว่ามีกระแสทางโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการโพสต์ข้อความฝากผู้จัดด้วยนะคะก็คือแอนทองประสมนะคะก็บอกว่าสามีตีตราเป็นอาหารรสเลิศที่ผลิตด้วยความตั้งใจอย่างนี้แอนฟังแล้วก็คงจะชื่นใจนะคะและคืนนี้ก็แอนก็จะเป็นหนึ่งในละครเรื่องอย่าลืมฉันด้วย
อืม
ซึ่งคู่กับพี่ติ๊กเจษฎาพรเนี่ยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้ค่ะก็มีพระนางเนี่ยสองคู่ด้วยกันนอกจากว่าแอนติ๊กแล้วเนี่ยนะคะก็
อืม
ยังมีคู่ของศรีริต้ากับก้องสหรัฐด้วยนะคะแล้วก็พี่ติ๊กเนี่ยก็บอกว่าอยากให้เรียกคู่แอนกับติ๊กเนี่ยว่าคู่พระนางรุ่นคลาสสิกขอร้องว่าอย่าเรียกรุ่นใหญ่
อาจจะยังอยู่ในระหว่างก้ำกึ่งช่วงอายุอย่างนี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็พูดถึงกระแสตอบรับของละครเรื่องนี้ด้วยนะคะไปฟังค่ะ
โอ้โหตื่นเต้นนะครับนี่ได้ดู teaser กันแล้วสนุกมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็น่าดูเข้มข้น
ครับ นี่ขนาด teaser ยังขนาดนี้เนื้อเรื่องจริงๆจะเป็นขนาดไหน
ดีค่ะ confirm
นี่ครับ ครับเพราะว่าทองผสมนี่ติดตามเอ่อแม่ดานี่ตั้งแต่กระบวนการตัดต่อเลยป่ะครับ
โอ้ไม่ได้ตลอดเวลาละค่ะ ก็แอบขโมยดูเขาบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป
อ๋อ ครับ เพราะว่าอันไหนที่ไม่ดีเขาตัดทิ้งออกเลยครับ
คือแอนก็จะตัดฉากติ๊กกับศรีริต้าทิ้ง เหลือแต่แอนกับพี่ก้องสองคน
อืม ผมยังอยากคู่กับลิต้าเลยครับ
นี่ เราสองคนก็จะ
ครับเราไม่แย่งกันครับ
เราเออทำไมทำไมเราไม่ได้คู่กับพี่ก้องนี่คือแล้วทำไมผมไม่ได้คู่กับลิต้าพี่ดาวก็เลยเปลี่ยนบทให้ได้คู่กันเลยสมใจอยากตอนท้าย
เออ อะไรอย่างนี้ ครับก็ก็จะได้โฉบไปทางนู้นบ้างโฉบมาทางนี้บ้าง
เออ นอกจากเรื่องมีอะไรให้ดูเยอะแยะแล้วยังมีวิวสวยๆให้ได้ดูกันอีกอะไรแล้วก็มีเด็กแฝดน่ารักน่าเอ็นดูอีกสองคน
เห็นความใจร้ายของผมแน่นอนครับซึ่งเอ่อจริงๆแล้วผมเป็นคนแบบนั้นแหละ <laughs> คนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแบบเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็งนะฮะความจริงก็ดูแข็งแกร่งแต่ว่าจริงๆแล้วแบบข้างในนี่แบบละลาย
นี่แอนเห็นเลิกกองก็นอนร้องไห้ตลอดอ๋อ
ครับ <laughs> กลับบ้านดึกเหรอ
กลับบ้านถึงร้องไห้คิดถึงเมีย ตอนแรกก็คือเราจะเจอกันเลยอาจจะเห็นเขาใส่ชุดนักศึกษากระชากวัยรับไม่ได้กันนิดนึงนะคะอะไร
แหม
ผู้หญิงอย่างนี้นะคะยิ่งอยากดูใหญ่เลยนะคะส่วนป้าแจ๋วพุ่มกับก็บอกว่าสำหรับแฟนนิยายอย่าลืมฉันซึ่งประพันธ์โดยป้าอีทธมยันตีเนี่ยนะคะก็บอกว่ารับรองเลยว่าละครเวอร์ชันนี้พยายามทำออกมาให้ใกล้เคียง
ฮะ
ใกล้เคียงมากที่สุดเพราะว่าตอนก่อนจะทำเนี่ยเราก็เอานิยายมาอ่านแล้วเราก็พยายามจะจับให้ได้ว่าในนิยายเนี่ยเขาว่าได้เรื่องอะไรพูดถึงผู้ชายผู้หญิงสองคนนี้ว่าว่ายังไง
กับบทประพันธ์มากที่สุด
แล้วก็อีกสองคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขานั้นน่ะในนิยายเนี่ยบางทีเขาอาจจะบอกน้อยไปเพราะว่าในนิยายมันจะเป็นเรื่องของความคิดคำนึงของทั้งของคู่สองคนนั้น แต่ตอนนี้พอเราทำเป็นบทละครเป็นละครจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเลยทำให้ทุกทุกคนเป็นภาพจริง ๆ ขึ้นมา
ความดีที่แฝงไปด้วยความมารยา
ค่ะก็คืนนี้อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมฉันค่ะ
ครับ
ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องสามนะคะ
อืม ใครอยากเห็นพี่ติ๊กเป็นภูเขาน้ำแข็ง
หรือว่าอยากเห็นในชุดนักศึกษาคืนนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ